สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิงแต้มรวมบนนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะเอามาบวกร่วมกันนะครับสิได้เป็นเลขแต้มนะครับ เดี๋ยวสูตรสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยว แจ้งคำเตือนไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปรับชมกันนะครับ แจ้งคำเตือนไว้ก่อนว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อพี่น้อง เนื้อหาที่นำเสนอนะครับ เป็นเพียงข้อมูลทางสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังนำเด้อพี่น้อง แต้มรวมบนนะครับ สูตรนี้ ใส่ สถิติในการคำนวณนะครับสามสิบงวดเด้อพี่น้องสามสิบงวด แล้วก็ งวดนี้ใช้งานเป็นงวดแรกเด้อพี่น้อง ใช้งานเป็นงวดแรกนะครับ จริงๆแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนเนี่ย ผมเคยลงไปแล้วในงวดที่แล้วนะครับแต่ว่า งวดที่แล้วเนี่ยมันเป็นแต้ม ของสูตรสูตรดังในโซเชียลเด้อพี่น้องเลขหน่อยโตก็นี่นะครับเดี๋ยว รอติดตามในคลิปถัดๆไปนะครับผมสิค่อยๆสิไล่เลี่ยงไปเนาะ <coughs> สูตรดังในโซเชียลเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนะครับ ช่วงช่วงนี้เน้นสูตรเจ้าของก่อน นะครับ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวก็สิมีคนมาคอมเมนต์ว่า มีแต่สูตรหลอกเขามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ช่วงนี้ก็เอาเอาสูตรเจ้าของก่อนนะครับเอาสูตรเจ้าของก่อน <coughs> นะ เพอบางบางคลิปผมก็บอกอยู่ว่าเป็นสูตรดังในโซเชียลนะครับบ่ได้เจตนาสิหลอกดอกแต่ว่าบางบางคนก็ขอมาว่าสูตรนี้แกะแบบใดเฮ็ดแบบใดเนาะ มา มากันมาว่ากันเรื่องสูตรของเฮาแล้วกัน สูตรนี้นะครับใช้หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้ง บวกหลักสิบครั้งที่สี่ หน่วยครั้งที่สี่นะครับ มีหลักหมื่นเนาะบวกกันสองครั้งนะครับเดี๋ยวผมเขียน เดี๋ยวขีดไว้สองขีดนะครับ จะได้จำง่ายๆ อ่ะ แล้วก็ แจ้งไว้ก่อนว่า ในช่องของผมเนี่ย เวลาคำนวณนะครับ ผมอาจสิเหมือนบวกกันสองครั้งเนี่ยบางบางครั้งบางทีนะครับผมอาจสิอ่าน เลขสี่นี่เป็นเลขแปดเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าสี่บวกกันสองครั้งได้เลขแปดเนาะ นะครับเพอบางที่อาจสิหลง นะครับ นะถ้าบ่หลงกันแล้วไปเด้อพี่น้องนะครับ มา ศูนย์บวกกันสองครั้งก็ได้ศูนย์เนาะ บวกสี่ บวกสี่เป็นแปดนะครับสี่บวกสี่เป็นแปดได้เลขแปด เอาเลขแปดนี่นะครับบวกกับค่าคงที่นะครับเป็นแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า แปดบวกสี่ เป็น สอง แปดบวกเจ็ด เป็นห้า แปดบวกแปดเป็นหก แปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะครับ แต้มรวมนะแต้มรวมก็คือเอาหลักสิบหลักหน่วย เอ้ยเอาร้อยสิบหน่วยนะครับบวกกันก่อน เลขออก สามเก้าห้า เลขออกสามเก้าห้าแต้มรวมคือ สาม บวกเก้าเป็นสองบวกห้าเป็นเจ็ดเขาเลขเจ็ดนะครับ อันนี้คือแต้มรวมด้วยพี่น้อง เลขอาจสิหลายโตแน่จักหน่อยนะครับแต่ว่าเดินดีเนาะ เดินมาสามสิบงวดละ เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ว่า มันมีอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรดังในโซเชียล แล้วก็เลขน้อยโตก็นี่นะครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่ามันสิชนกันบ่นะครับ มางวดนี้ สี่บวกสี่นะครับเป็นแปดเนาะแปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ แปดบวกเจ็ดเป็นห้าอ่าเป็นศูนย์นะครับถ้าได้เลขศูนย์ ยกค่าคงที่ลงมาเลยนะครับมีศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เก้า เลขออกหกศูนย์สาม รวมกันหกบวกสามเป็นเก้าแต้มขึ้นเลขเก้าเด้อพี่น้องนะครับ ต่อมาห้าบวกห้านะครับเป็นศูนย์ บวกศูนย์เป็นศูนย์ บวกสามเป็นสามนะครับ สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สามบวกสี่เป็นเจ็ด สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ สามบวกแปดเป็น หนึ่ง สามบวกเก้าเป็นสอง นะครับได้สามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองนะครับ เลขออก หกสองหกนะครับ หกสองหกแต้มคือหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหกเป็น สี่นะครับแต้มคือเลขสี่ นะครับ สูตรแต้มสิเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง งวดต่อมาเก้า บวกกันสองครั้งนะครับเก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เอาเลขเก้านะครับบวกค่าคงที่เนาะเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ เก้าบวกสี่ได้สาม เก้าบวกเจ็ดได้หก เก้าบวกแปดได้เจ็ด เก้าบวกเก้าได้แปด นะครับ เลขออกสี่แปดหนึ่ง แต้มก็คือสี่บวกแปดเป็น สอง สองบวกหนึ่งเป็นสามแต้มคือเลขสามนะครับเขาเลขสามเนาะ ต่อมาครับ ศูนย์บวกกันสองครั้งก็ได้ศูนย์เนาะ บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งนะครับ เอาเลขหนึ่งนะครับบวกค่าคงที่เนาะหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า หนึ่งบวกเจ็ด เป็นแปด หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ เลขออก ห้าเก้าแปดนะครับเลขออกห้าเก้าแปด แต้มก็คือห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสองนะครับเข้าเลขสอง นะครับ ต่อมาเนาะ สี่บวกกันสองครั้งนะครับเป็นสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้แปดนะครับ ถ้าได้เลขแปดนะครับลอกแถวนี้เลยก็ได้เด้อพี่น้องนะครับค่อยบ่ได้ บ่ต้องมาบวกใหม่ <coughs> ถ้าเฮาบวกกันแล้วกะว่า บวกบ่ผิดเนาะ บางบางที่อาจสิบวกผิดก็มีได้อพี่น้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวไล่อีกสักรอบแปดบวกศูนย์ได้แปดนะครับบวกหนึ่งเป็นเก้า บวกสี่เป็นสอง บวก เจ็ดเป็นห้าบวกแปดเป็นหกบวกเก้าเป็นเจ็ด นะครับ แต้มรวมนะครับ อันนี้สูตรของผมเองนะครับ สถิติสามสิบงวดนะครับแต่ว่างวดนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดนี้เป็นงวดแรก ก็มีเลขแปด เก้า สอง ห้า หก เจ็ดนะครับ ถ้าพี่น้องสิเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับก็ ลองเอาเลขทั้งสามตัวเนาะที่สิเลือกใส่นะครับมาบวกกันแล้วได้แปด เก้า สอง ห้า หก เจ็ดบอนะครับ นะ อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง หวังว่าคือสิมีประโยชน์ด้วยพี่น้องนะครับแต่ว่าสูตรสูตรที่คนคำนวณขึ้นนะครับ บ่สู่ฟ้าลิขิตนะครับ เนาะ ในสามก๊ก ในอาจารย์ของเบ่งเพิ่นก็ว่า <coughs> คนคำนวณนะครับ หรือจะสู้ฟ้าลิขิตนะครับ ในตอนท้ายๆเนาะก่อนเพิ่นสิตายนะครับ จริงๆมันก็แม่นอีหลีนะครับ สูตรคำนวณมาดีๆนี่ใส่ว่ามันสิเข้านะครับพี่น้อง กะแต่ว่ามันเป็นแนวทาง ผมผมก็มีความเชื่อว่าดีก็ฝันเอานะครับ ดีก็ฝันเอา เพราะว่าปีหนึ่งแต่ละคนสิฝันแม่นแล้วเลขเข้าเนี่ยสิพากันฝันแม่นจนเข้าแท้ๆเนี่ยปีหนึ่งสิจักงวดนะครับ เอาแท้ๆนะ ปีหนึ่งสิมีจักงวด งวดหนึ่งหรือสองงวดนี่ถือว่าเก่งคักแล้วเด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่าสูตรคำนวณเฮากับพอสิเฮ็ดให้เปอร์เซ็นต์มันหลายขึ้นนะครับ ผมเชื่อจั่งซั้นนะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนนะครับ แต่เพิ่นก็บอกว่าแต่ว่าทำงานมาทั้งปีนะครับบ่สู้ฝันดีแค่มื้อเดียวเด้อพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้อง สวัสดีนะครับ